สวัสดีครับ ผมบ่าวบึงกาฬ พาเลาะครับผม นี่พาพี่น้องมาเก็บเห็ดครับผม พอดีมาจกยางพี่น้อง เห็นเห็ดครับผม ก็เลยว่าสิพาพี่น้องมาเก็บเห็ดพี่น้อง ไปครับผม แต่ว่าเขาเอิ้นเห็ดหยังวะ เห็ดจิกกว่าพี่น้อง ที่เอาออกตามสวนยางครับผม ที่เป็นสีส้มๆนะพี่น้อง ไปครับผมพี่น้อง โอ้ย ไม้กันสั่นก็บ่ได้มาครับผม นี่ผมเก็บแล้วนี่พี่น้องอะไร มา มาพี่น้องครับผม เก็บเห็ดพี่น้อง โอ้ ผมเห็นมันหลายครับผม ก็เลยว่าจกยางพอดี โอ้ย ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งก่อนครับผม
โอ้ย ตาย มดแดงก็ลุ่ม โอ้ย
หาก็เริ่มออกพี่น้อง เห็นเพิ่นมาเก็บพร้อมแล้วครับผม ก็เลยว่าโอ้ย
แม่นหั่นล่ะ เห็ดอันนี้
เก็บ
มันก็บาน
เก็บไปซิมเบิ่งก่อนนะซั่นดอก พอดีมาจกยางครับผม เห็ดสบนกแขกติ
นี่เห็ดสบนกแขก
อันนี้ผมบ่เคยกินนะพี่น้อง เห็ดอันนี้ครับผม
เขาไปย่างพาหางมดแดงอยู่ไส
เดี๋ยวสิไปลองเบิ่งพี่น้อง โอ้นะ คือยาวดีแท้พี่น้องนะ ผมว่าน่าจะได้หลายดอกครับผม
ตาย มดแดงลุ่มมันนี่
จกยางยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ทางไหน
โอ้
ทางหลังเขาก็ยังอยู่เลยนี่
โอ้ย
เนี่ยพี่น้องเห็นว่าผมเกิด โอ้โห วิ่งขึ้นอยู่นี่พี่น้องนี่ ดอกงามๆเลยครับผมนะ อ๋อ คือยาวเลยเนี่ยพี่น้องคนนะ
เออ
โอ้ย อันนั้นดอกกำลังจุ่มๆเลยครับผม
แกงเด้อ ดอกจุ่มๆค่ะ โอ้ พอดีแกงเลยเด้อนี่ค่ะ
อันนี้มันแกงได้พี่น้อง มันแกงได้บ่ครับผมเห็ดอันนี้ หรือยังไง
พี่น้อง
ป๊าดพุ่นนะ คือยาวเลยพี่น้อง เห็นว่าดอกน้อยๆก็ดึงออกมาฮากยาวขนาดเลย เอาอยู่ว่าแบบนี้ ปล่อยเอ็ดเสื้อให้เนาะเนาะ มันแห้งละ
ต้องเอา ไม่บอก
ยาวดีขนาดครับผม ตัวใดมันแห้งก็ไว้เอ็ดเสื้อ มันเกิดปีหน้าไปแล้วพี่น้องเอ้ย เอาตัวที่มันได้แล้วครับผม ตัวนี้คือเป็นตายาวขนาดนี้พี่น้อง โอ้ ขาดจ้อย พุ่นนะ เบิ่งในแต่ละฮาก
บ้า มันต้องเอาออกได้นี่ฮะ
ฮะ เอ็ดความสะอาดได้ดีอยู่แล้วเนาะ
เอาตีนมันออกให้มันเกิดไหมตัว
บ่ เขาเจ้าเขาดึงจังซี่ละ ไปทางไหนเด้อบ่ มันหลายอยู่พี่น้อง หลายอยู่ครับผม พอได้เจ็บอยู่
โอ้ย มันแห้ง
เอาบ่ทำนะ
บ่
ป้าคืออันใหญ่แท้ หลายครับผม เขาได้เก็บด้วย จักสิเอาไปทางใดก่อนนะพี่น้อง
โอ้ ตายตาย มดแดงไหม
นะ
ย่างพาหั่งมดแดงตอนได้นี่ โอ้
ยานขาด ยานขาด ขาดจ้อยเอานะ
เอาถุงไว้ได้พี่น้องเอ้ย มันสิเกิดให้อยู่บ่ล่ะ เอาถุงมาเก็บบ่นี่แม่
บ่มีพี่น้อง บ่ได้เอาอุปกรณ์มาเตรียมมาเลยครับผม จังว่ามาจกยางครับผม จกยางยังบ่แล้วอยู่พี่น้อง
เบิดแล้วบ่
พี่มาทางพี่ นะ ป๊าดพี่นะ ป๊าด คือหลายเลยนี่ ตัวนี้ฮะ พี่น้องเว้ยนะ หลายนะครับผมเนี่ย
หลายซ้ำมดแดงกัดข่อยบ่ โอ้ย
โอ้ หลายเด้อพุ่นนะ ตัวคือ โอ้ แห้งเหี่ยวเบิดแล้วพุ่นนะ แต่ได้ดอกครับผม เลือกเอาพี่น้อง โอ้ กำลังจุ่มๆเลยเนี่ย น้อยๆนะ
ฝนตกมาแฮ่งสิบ่งามกว่านี้บ่
นี่ครับผม ถ้ามันเกิดมันสิออกเป็นหมู่ทีเดียวพี่น้อง มาหม่องเดียวนะ โอ้ย คุ้มครับผม
เขาเจ้าเอาไปขายอยู่ถุงละ 20 หูนี่
เดี๋ยวผมลองเก็บไปชิมมันก่อนพี่น้อง เป็นยังไงครับผม
เจ้าชิมก่อนข่อยเด้อ
ผมตอนแรกผมว่ามันกินบ่ได้พี่น้อง อันนี้ครับ <coughs> กรีดยางอยู่เพิ่น คือเห็นเพิ่นมาเก็บอะนะ เจ้าของเพิ่นเห็นซุมื้ออยู่ครับผม แต่ว่าบ่ได้เก็บ ทางรถทางรถเหยียบเลยเนาะ มาเด้อครับผมพี่น้อง เก็บเห็ดนำกันครับผม
ง่ายง่ายนำใบยางพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ง่ายนำใบยางพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
กำลังจุ่มๆพอดีเลยวะ
มันอยู่ใต้ใบยาง
ว่าแล้วครับผมพี่น้อง บ่เห็นมันนะ คือว่าโผล่ขึ้นมาแม่นเพิ่นหรอวะนี่
พุ่นน่ะ นะ โป่งน่ะ อีกจักหน่อย ฝนตกใส่อีกจักหน่อยโป่ง
อีกรอบหน้าเด้ ออกซุมื้อพี่น้อง ออกซุมื้อครับผม ย่างบ่ทั่วหรอผมว่า
เหยียบพร้อมบุละพี่น้อง
ต้นยางกว้างวันนะฮะ หาเก็บเบิดมื้อโลด ทั้งเทิงก็มีคนเก็บอยู่ครับผม
มาเก็บทั้งเทิงแล้วทางใต้มันมีเจ้าของอยู่อยู่นะ
ทั้งเทิงออกหลายคือกัน
หน้าหลังไม่เห็น
เอาไปหนึ่งติ
เกลือ ลองดู ดอกสีขาว
โอ้ ได้หลายเติบเลยในพี่น้อง เอาไปเอามานะครับผม เหลืองงามมันดีขนาดครับผม
ดอกมันจะดอกจูมๆอะ
โอ้ ได้วันนี้พี่น้อง ปวกกินเบิดแล้วอะ ว้า ตัวนี้คือหักยาวแท้นะ ยาวนะครับผม โอ้ย ทางนี้เป็นแห้งเบิดว่ะ เลือกเอาตัวจูมมันนี่แหละ
เลือกนี่ นี่ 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 นี่
มดแดงพี่น้องเอ้ย
นี่เด้
เลือกเอาตัวจูมมันแหละพี่น้อง มา มาครับผม โอ้ ขนาดยังบ่ใหญ่ยังเป็นอย่างคือแห้งวะ พี่น้องวะนะ
มันฮ้อนบ่
แห้งเบิดครับผม
นี่ โอ้ย เที่ยวนำใบยาง
แห้งๆ พี่น้องเอ้ย เลือกเอาครับผม
เหยียบไปแล้ว
หลีนั่นใบยาง เห็ดสบนกแขกเนี่ย
เห็ดสบนกแขก จักแน่คุณพาอื่นเนาะ
นั่นนะพี่น้อง พอได้เก็บ พอได้เก็บครับผม
คุณน่ะ โอ้ ไปเคลียร์ถิ่มหมดเลย
หลี่ หลี่ พอได้เก็บพี่น้อง โอ้ สิได้หลายเลยเนี่ย
นี่ตัวมันกำลังปรุงนี่เด้ นี่เด้ นี่เด้ นี่ ถมไว้ซะ
ได้หลายอยู่ พอได้เก็บเนาะ
ไม่เคลียร์แล้วไอ้เอ้ย ไม่เคลียร์
เคลียร์แฮงก็เละแล้ว แฮงอ่อนอยู่ครับผม ซูนแฮงบ่ได้พี่น้อง ซูนแฮงมัน
เอ้า มองใด มองใดเฮาเห็นเป็นหมู่เป็นหมู่เคลียร์เลย
ซูนแฮงบ่ได้เพิ่นครับผม เอาไปล้างสิบ่มุ่นเบิดตอนนี้ สิบ่ได้นึ่งแล้วตำป่นแล้วเหรอพี่น้อง โอ้ ตัวนี้เป็นยังไง
มันสิเป็นผลบ่ ไอ้ว่าล่ะไปหว่านเห็ดอะนะ เอาเสื้ออันนะเห็ดไปนะ
นี่ดอก
เฮ็ดบ่เป็นคือกับเจ้าเฮ้ย
ทางไหนล่ะพี่น้องบ้านนี่ เฮ้ย ทางพี่ก็มีเลย ตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก่อนพี่น้อง ทางหลังเฮาผม ตัวนี้ก่อนครับผม
ไป พี่น่ะ พี่น่ะ ว้า พี่มันลีนำ
งามแล้วพี่น้องเนาะ
ใบ โอ้ ลีนำใบยาง ใบยางปกมันเฮ
ดอกกำลังงามครับผม
ว้า กำลังงามเลยมันนี่ ปานเห็ดละโงก <laughs> ถ้ามันดอกจุ่มๆ ง่ายๆ ไป ปานเห็ดละโงกเฮ
เสียงเดียวมันน้อยครับผม โอ้ย เก็บไปเก็บมาก็ได้หลายเติบครับผม เก็บไปเก็บมาก็ได้ ต้องเคลียร์หาพี่น้องเอ้ย มันเจอหมู่หนึ่งนะครับผมเนี่ย ต้องเคลียร์หาแน่หน่อย ต้องเคลียร์แฮมกับมุนครับผม ทำอะไรก็ผ่านนะพี่น้องครับเนี่ย ได้อยู่ครับผมเนี่ย บ่เก็บไปให้ผู้ดี มื้ออื่นนี่แห้งเลยครับผมนี่ แห้งเหี่ยวเลยนี่ ขี้ยางก็เอาไว้ก่อนครับผมพี่น้อง เก็บเห็ดก่อนครับผม กำลังมันนะว่ามันหลายพี่น้อง
ไปหาอะไรด้วย
ใครแน่ได้สวนนี่แหละพี่น้องเอ้ย อีกสวนหนึ่งของผมมันบ่ค่อย บ่มีครับผมเห็ดอันนี้ นี่ งามบ่พี่น้อง ทางนี้ก็ได้ กำลังสิแห้งครับผม โอ้ คือแต่เอ็ดเสือเนาะพี่น้องเนี่ย
โอ้ เป็นบานละ
บานเห็ดละโงกอยู่ว่ะ
บานที่ ขาคือยาวตัวนี้ค่ะ
ไหน
คุณน่ะ ตัวนี้มัน ถ้ามันบานนะคะ คือยาวเลยสะ
ดอกใหญ่พร้อมผม สมบูรณ์พี่น้องตัวนี้
มันเฒ่าแล้วตัวนี้ค่ะ
ตัวใดวะ
นี่นะ
ย่างกายทางใดล่ะ ตอนจกขี้ยางคือหลายแล้วครับผม โอ้ ได้หลายเติบพี่น้อง แป๊บเดียวครับผม ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย นี่ได้ปะ
ตัวดอกจูมๆ นะคะ
ไม่ได้ถ่ายราคาเดิน
หกดอกค่ะ
ถ่ายวิดีโอพี่น้อง ไม่ได้ถ่ายรูปก็ได้ ผมมีรูปหน้าปกงามๆ แล้วก็หาไปมันจะบ่เห็นจริงๆ วะ ครับผม จกขี้ยางต่อพี่น้องบัดนี้ครับผม ไปหาเก็บอีกพี่น้อง พี่น้อง ผลงานเฮาครับผม สำหรับวันนี้ก็ได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง หาจกยางแล้วครับผม บ่ได้ไปหาอีกเลยพี่น้อง ได้คอยติดตามคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผม สำหรับเห็ดเฮาก็ได้หลายเติบพี่น้อง เต้นพอหนึ่งแล้วครับผม จังใดก็ฝากพี่น้องติดตามคลิปหน้าคลิปใหม่มาแล้วครับผม คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ